ไปกันเลยสิวะ
ตอนนี้จะมีคนรอดหรือเปล่า มาดูกันเถอะ ไม่มีอ่ะ เฮ้ย นี่ไง โอ้ จะไปแล้วอ่ะ จะไปแล้วอ่ะ ไปไหนอ่ะ อุ้ย เขาเด็ด เฮ้ย หลง หลงพงหญ้า นี่คอเด็ด คอเด็ดอยู่นี่ นี่ไง นี่ไง คอเด็ด คอเด็ด นี่ อุ้ย โอ้ เรียบร้อย คอเด็ดมาเล่นผมแล้วว่า นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โห มันไปไกลมาก ปล่อยไปก่อนแล้ว ปล่อยไปก่อน ฮิวกันอยู่เลย ฮิวกันอยู่เลย แหม คอเด็ด มาอยู่นี่เองเหรอจ๊ะ แหม กำลังฮิวสนุกสนานเลยนะ เมื่อกี้เมก น้องเมก ไม่มีว่ะ อืม น้องเมกหาย อุ๊ย ช่วย คิดว่ารอดอ่ะ น้องเมก น้องเมก หาไม่เจอก็หาน้องเมกก่อนนี่แหละ เอ้า เอ้า อ้าว อ้าว วินั่นไง เขาเด็ด โอ้ แต่ตามไม่ทันอ่ะ เอาน้องเมกสายรักเพื่อนก่อนก็ได้ อุ้ย จุกได้นี่หว่า อุ้ย อุ้ย ลงทาง ดักหน้า ดักหน้า นี่ไง นี่ไง คิดว่ารอดเหรอ คิดว่ารอดเหรอ โหเดียวโมลิมาดิยับแล้ว ได้ฆ่ายับแล้ว มีคอเด็ดนะที่ยังไม่ได้โดนแขวน สายช่วยเพื่อนเหรอ สายช่วยเพื่อน อืม เหงาวะเนี่ย หายหมดเลย เหงา น้องเหงานะ อุ้ย เสียง เสียง เหมือนจะปั่นอยู่นะ ปั่นไฟอยู่วะ อันนี้ ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว นี่ไง น้อง น้องโมโห ทางตัน สวยเลยทางตัน ถูกแขวนรอบสองนะ เฟสสองแล้ว เอ้ย ยังไม่เฟสสอง เพิ่งเฟสแรกนี่หว่า เฟสแรก ไปเฟสสองแล้ว เฟสสองแล้ว ยังไงดีเพื่อน อืม ล้ม อีกาขึ้น อีกาขึ้น อยู่นี่ใช่ไหม ไม่มี ไปเลย รู้สึกคนนี้โดนแขวนไปแล้วนะ รอบหนึ่ง เมื่อกี้อีกาขึ้นหัว คืออะไรวะ เอ้า ยังไม่ได้โดนแขวนเลยเหรอ เอ้า อ้าว คอเด็ด คอเด็ดวิ่งไปแล้ว แต่เราเห็นคนสายรักเพื่อน ไปไหนจ๊ะ ไปไหน จุกจุกจะจุก จะจุกแต่ลืมไปว่า เล่นไม่ได้ นี่ไง โดนไปก่อนเลยตัวแรก เหลืออีกสองเครื่องนะ อืม โดนไปเลยหนึ่งสเต็ป นี่ไง ไปเลยคนสอง ไป โอ้โห ง่ายมาก ชิว เรียบร้อยคนสอง มีคอเด็ดอ่ะ ยังไม่ได้โดนแขวนเลยคอเด็ดอ่ะ มันไปปั่นเครื่องนู้นกันแน่เลย นั่นไง เครื่องนี้มันก็ปั่นกันนะ เฮ้ย รอยเท้า ไม่มี เฮ้ย นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ไปหาละจ้า ไม่มีจริงดิ เหงาเลย ไม่ได้เอาโนวันมาด้วยอ่ะ ต้องอยู่เครื่องโน้นกันแน่เลย ไม่มีจริงดิ ไปซ่อมเครื่องโน้นกันวะ เครื่องโน้นก็ไม่มี เครื่องนี้ก็ไม่มี หายไปไหนหมดวะ คือเหงามากตอนนี้ หายหมดเลยอะ เฮ้ย นี่มันจะบ้าเกินไปแล้ว ต้องมีแล้วแหละ แหม ซ่อมต่อหน้าต่อตา นี่ไง นี่ไง ได้ยินเสียง โอ้โห จัดเป็นหนึ่งสเต็ป ฮุกอยู่ใกล้ๆด้วย ตายไปซะ นี่โดนเมื่อกี้ช่วย เอ้ย ต้องมาช่วยแน่ๆ สายครอบครัว สาย แฟมิลี่ นี่ก็ซ่อม แต่นี่พังไปแล้ว ต้องช่วยแน่ๆ ต้องช่วย เฮ้ย ไม่มีว่ะ เฮ้ย บ้าไปแล้ว ไม่ช่วยเหรอ เอ้า ถามจริง หรือมันรอซ่อมให้เสร็จวะ ถ้ามันรอซ่อมเสร็จนี่ เพื่อนตายนะ แอบตู้ป่าวะ ไม่มี มันต้องเรียนแถวๆนี้แน่เว้ย นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง คอเด็ด คอเด็ด แค่ตามรอยเลือดอะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่ตามรอยเลือด จริงๆ อีกคนนึงคอเด็ดหาไม่เจออะ โอ้ คอเด็ด โชคดีไปคอเด็ด แขวนชั้นใต้ดินเลย อุ้ย รอดว่ะ ปล่อยให้รอดไปก่อน นี่ไง คิดว่ารอดเหรอ ไม่รอดหรอก ไม่ปล่อยหรอก ไหนๆก็ขึ้นมาบนแล้ว อืม เมื่อกี้มันเห็นท่ออยู่แถวๆ แถวๆนี้ปะ ไม่ใช่ ตรงไหนวะ อยู่ตรงที่เราแขวนไปช่วงเมื่อกี้เนี่ยตรงบ้านเนี่ย ใช่ปะวะ ไม่ใช่ เชี่ยแล้ว นี่วะ เออ อยู่นี่ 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 เอาละมึง นี่ไง เสร็จกูละมึง เฉือนประหารไง แต่คอเด็ดน่าจะรอดนะ ปล่อยให้รอดไปตัวเองไป ไม่มี ไม่มีว่ะ อุ้ย หายเหรอ เฮ้ย นู่นไง เจอแล้ว
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
ลาก่อน น้องคลอเด็ด เฮ้ย ดิ้นแรง ดิ้นแรง ดิ้นแรงก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
アリーベ・デルチ。
นอน นอนโมโห น้องโมโหแล้ว บังอาจ